ไปรอดไปรอดโอ้โหครับทุกคนสถานีรถไฟความไวสูงของหลวงพระบางใหญ่โตอลังการมากฮะ รถไฟออกแล้ว <laughs> เป็นไงบ้างดีขึ้นไหม <laughs> เข้มข้นซอสมากๆนะทุกคนลองมาชิมดูเราไปสำรวจเวียงจันทร์กันก่อนฮะว่ามีอะไรให้เที่ยวบ้างฮะ เติมพลังกับขนมปังฟาร์มเฮาส์แล้วออกไปลุยกันครับทุกคน ตอนนี้นะเข้าสู่ อี พี ที่ หก นะครับเราอยู่กันที่หลวงพระบางนะฮะซึ่ง อี พี นี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วรถไฟความไวสูงนะฮะเพื่อที่จะกลับไปเที่ยวที่เวียงจันทร์นะมารอดูกันนะว่าการนั่งรถไฟในลาวครั้งแรกของเราสองคนนะแล้วก็ไปเที่ยวที่เวียงจันทร์เนี่ยจะมีอะไรบ้างแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วก่อนยังไม่รู้เลยว่าจะซื้อตรงไหนอ่านี่นะฮะน้องแบงค์นะครับน้องแบงค์เราเจอกันที่ภูคูนนะบังเอิญมากๆนะเดี๋ยวน้องแบงค์นะครับจะพาผมไปซื้อตั๋ว
ซื้อปีรถไฟ
อ่ามันห่างไม่ไกลมากแต่ว่าเดี๋ยวเรามีคนท้องถิ่นไปเนี่ยอ่าอุ่นใจมากกว่าแล้วก็พอว่างสะดวก
โดยโดย
ไปนี่ฮะเขาก็สาย biker เหมือนกันนะ
ตามห้อยไอบอลไอเขียวดิตู้เขียวดิ
เออเออไอเขียวไอเขียวไปรอดไปรอด อ้าวตายแล้วแบงค์โอ้โห ทุกคนจุดขายปีบริษัททางรถไฟลาวจีนเขาเปิดเนี่ยฮะสิบโมงจนถึงเที่ยงแล้วก็เที่ยงครึ่งจนถึงบ่ายสามใครจะมาซื้อนะจากใจกลางเมืองหลวงพระบางอยู่ใกล้ๆนะที่พานสีทองอ่ะนะฮะ
เดี๋ยวไปซื้อที่สถานีรถไฟเลย
สถานีอยู่ไกลวะ
ประมาณสักสี่ห้ากิโลละ
เอางั้นน่ะ
อ่ะ
โอ้โหครับทุกคนสถานีรถไฟความไวสูงของหลวงพระบางใหญ่โตอลังการมากฮะอ่าครับทุกคนได้ตั๋วมาแล้วนะฮะอันนี้ก็คือตั๋วรถไฟความเร็วสูงนะที่เราจะต้องเดินทางพรุ่งนี้นะฮะตอนหกโมงเย็นพรุ่งนี้เราไปรอบบ่ายไม่ทันเราก็เลยได้รอบเย็นนะฮะออกตอนเวลาหกโมงครึ่งนะครับไปถึงที่นครหลวงเวียงจันทร์เนี่ยใช้เวลาแค่สองชั่วโมงเท่านั้นค่าตั๋วเนี่ยครับ สองแสนสี่หมื่น กีบถ้าตีเป็นเงินไทยเรทปัจจุบันประมาณห้าร้อยกว่าบาทเกือบหกร้อยนะคือคุ้มค่ามากๆครับทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้รถไฟหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะตอนนี้เรากลับไปหาหวานใจก่อนฮะไปขอบใจมากขอบใจมาก <laughs> ห้าโมงเย็นแล้วนะฮะก็ได้เวลานะครับที่จะขึ้นรถตู้นะครับไปยังสถานีรถไฟนะซึ่งจุดขึ้นรถตู้นะครับก็คนละ สามสิบห้าพัน นะฮะก็เนี่ยฮะอยู่ตรงร้านกาแฟโจมานี่แหละครับติดกับที่พักเรานะฮะมาขึ้นตรงนี้ได้นะครับคนละ สามสิบห้าพัน ไปยังสถานีรถไฟบ๊ายบายร้านเฝอของโปรดร้านข้าวเปียก เดินไปดิ นี่ครับ
อารมณ์เหมือนกำลังจะขึ้นเครื่องบินเลย
เออแบบตื่นเต้นเหมือนกันนะปกติเดินทางมาเยอะแต่นี่คือครั้งแรกของบอลนะครับที่เราจะได้นั่งรถไฟความไวสูงนะฮะที่ลาวซึ่งเป็นภารกิจหลักนะในการมาเที่ยวที่ลาวนะเราต้องได้นั่งรถไฟความไวสูงแต่คนเยอะมากครับทุกคนเนี่ยฮะดูดิตัวอาคารก็โอ่โถงนะฮะสวยงามมากทีเดียวนะฮะแต่เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงนะครับรถไฟมาดังนั้นไปเราไปหาที่นั่งก่อนหวานใจเรา <laughs> เป็นไงนั่งหน้าห้องน้ำเลยเหรอนางหนู
ใช่ เพราะว่ามันไม่มีที่นั่งคนเยอะมาก
คนเยอะมาก ตื่นเต้นหน่อยเดียว
ไม่
อ่ะไปข้างหน้าไปข้างหน้าเลยไปข้างหน้าเลย ตามมาตามมาอ่ะของเรา สิบสี่สี่อ่าลักษณะที่นั่งนะฮะก็จะโอโถงนะครับแล้วก็อ่าในหนึ่งตู้นะมันจะแบ่งเป็นสองล็อกก็คือหันหน้าไปทางนู้นครึ่งหนึ่งแล้วก็หันหน้ามาทางนี้ครึ่งหนึ่งนะรถไฟออกแล้ว ทุกคนฮะรถไฟความเร็วสูงเนี่ยฮะเราก็จะได้ชมวิวภูเขานะแล้วก็มันจะผ่านอุโมงค์เป็นบางช่วงนะแต่บอกไว้ก่อนนะฮะระยะทางการเดินทางสองชั่วโมงจากหลวงพระบางไปวังเวียงเนี่ยไม่มีอาหารขายบนรถนะฮะแล้วก็บางครั้งเนี่ยถ้าหากจะนั่งไกลๆจากเวียงจันทร์ไปถึงแขวงบ่อเต็นนะฮะก็นานมากนะไม่มีอาหารขายดังนั้นมาบนรถไฟนะถ้าใครคิดว่าจะหิวนะครับก็พกขนมมาได้นะฮะเหมือนเรานะเหมือนบอลนะนี่เราพกมานะฟาร์มเฮาส์มานะพกมาตั้งแต่วันแรกของการเดินทางนะไปไหนก็มีฟาร์มเฮาส์ไว้รองท้องได้นะอย่างอันนี้นะก็จะเป็นขนมปังอบกรอบนะฮะเป็นไส้ลูกเกดแล้วก็มีคุกกี้นะของเขาเนี่ยครบรอบ สี่สิบ ปีมีหลากหลายรสชาตินะไปเลือกดูได้นะครับใช้พกไว้กินในระหว่างการเดินทางนะเนี่ยไว้เป็นเสบียงนะอ่ะหนูเอาอันไหน
หนูเอา
คุกกี้หรือขนมปังอ่ะงั้นให้คุกกี้
เอาอันนี้ ไม่เอา หนูเอา
<laughs> โอเคอ่ะงั้นนี่ของลุงก็เป็นเนยกรอบ
หนูชอบ หนูชอบลูกเกด
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราทานขนมชมวิวแล้วก็ไปเจอกันอีกทีที่เวียงจันทร์อีกสองชั่วโมง
เวียงจันทน์
เย้ มาถึงแล้ว
แป๊บเดียวเอง
อ่าทุกคนฮะว้าไวมากๆนะแล้วก็ตรงเวลาด้วยนะตอนนี้สองทุ่มยี่สิบนะใช้เวลาเดินทางเนี่ยหนึ่งชั่วโมงกับอีกห้าสิบนาทีเท่านั้นนะก่อนหน้านี้ที่เรานั่งรถบัสนะใช้เวลาถึงเก้าชั่วโมงนะจากหลวงพระบางมาเวียงจันทร์แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปหาเพื่อนก่อนฮะเรามีเพื่อนมารับเออสบายดีสบายดี
ยังไงเที่ยวลาวสบายดีวะ
สบาย อ่าครับทุกคนนะถ้ายังจำกันได้นะถ้าใครไม่ได้ติดตามมาตั้งแต่ อี พี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะนี่ฮะพี่ชัยพี่ชัยผู้ที่
ครับสวัสดีครับ
ผู้ที่มีเมตตาให้โดรนเรามานะทำให้การเดินทางในช่วงที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเรามีภาพมุมสูงสวยๆขอบคุณมากนี่นะสันติแห่งภูคูณนะฮะเขามารับทัวร์ที่นี่นะฉะนั้นถ้าหากใครมาเที่ยวนะภูคูณเวียงจันทร์อะไรนี่ทักสันติไปได้นะ Facebook ชื่อสันตินะเดี๋ยวขึ้นไว้ให้แต่ตอนนี้เขาจะมารับเราไปที่พักเนาะอ่ะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงแรมแล้วกันฮะไปฮะ อ่าครับทุกคนนะตอนนี้เราก็มาถึงที่พักแล้วนะด้วยรถมอเตอร์ไซค์นะของสันติแล้วก็พี่ชัยนะครับเฮ้ยขอบใจมากขอบใจมาก และนี่เขาพาเรามาที่พักตรงสปอร์ตเกสต์เฮาส์นะตรงนี้คือถูกมากๆครับทุกคนหนึ่งแสนสี่หมื่นกีบถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยตอนนี้ประมาณสามร้อยบาทเท่านั้นเองนะพักได้สองคนนะฮะแล้วก็อยู่ติดริมโขงด้วยนะอยู่ใจกลางเมืองนะครับเดินไปไหนใกล้ไปหมดเลยนะอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้หวานใจเราเหนื่อยแล้วเดี๋ยวส่งขึ้นห้องนอนแล้วเดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้ ขอบคุณมากๆนะขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆอ่ะขอบคุณมากเดี๋ยวเช็คเอาท์แล้วก็เจอกันอีกทีพรุ่งนี้ฮะทุกคนสำหรับวันนี้ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวให้หวานใจเราพักก่อนบ๊ายบายราตรีสวัสดิ์
ทุกคน เราไม่สบายเราปล่อยให้พี่บอลไปทำงานคนเดียว
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แต่เราไม่ได้เป็นโควิดนะเราแค่ไม่สบายเราโดนลมโดนฝน
อ่าครับก็สวัสดีช่วงบ่ายนะก็อย่างที่หวานใจเราอัดคลิปไปเมื่อตะกี้นะฮะนางป่วยนะครับคือก็ปล่อยให้นางพักผ่อนนะแต่ว่าภารกิจของเรานะฮะยังคงต้องดำเนินต่อนะครับในการที่จะอยากให้ทุกคนนะได้มารู้จักเมืองหลวงแห่งนี้นะฮะเวียงจันทร์นะครับดังนั้นนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงเราไปกันต่อแล้วกันเราก็มีพาหนะในการลุยนะอันนี้ฮะสันตินะครับทิ้งมอเตอร์ไซค์ให้เราไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะนะคือถ้าหากใครมาเที่ยวเวียงจันทร์นะครับแล้วก็อยากได้รถมอเตอร์ไซค์นะก็ติดต่อสันติได้นะที่แฟนสันติก็ได้ครับน้องนีนี่นะทักไปถามก็ได้เขามีบริการให้เช่ารถมอเตอร์ไซค์นะรับตั้งแต่ที่ด่านเลยก็ได้นะแล้วเราจะไปเที่ยวเมืองเฟืองนะครับวังเวียงหลวงพระบางนะฮะหรือว่าปูคูนเนี่ยก็เช่ารถของสันติไปได้เลยแล้วไม่ต้องเลี้ยวกลับมาคืนนะสามารถทิ้งไว้ตรงนั้นแล้วก็นั่งรถไฟความเร็วสูงกลับมาก็ได้นะแต่ยังไงก็ไปติดต่อกับน้องนีนี่ดูแล้วกันนะว่าค่าบริการเนี่ยวันเท่าไหร่แต่อะตอนนี้นะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปสำรวจเวียงจันทร์กันก่อนฮะว่ามีอะไรให้เที่ยวบ้างฮะไปฮะอ่ะครับทุกคนฮะตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดเช้านะแล้วอีกหนึ่งเมนูนะครับที่อยากจะแนะนำนะครับมาลาวนะมาเวียงจันทร์แวะมาตรงนี้ได้นะตรงนี้เป็นตลาดเช้านะครับเราสามารถซื้อตั๋วรถนะครับรถเมล์นะไปยังหนองคายนะครับหรือไปยังหน้าด่านได้ตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้นะครับเนี่ยฮะขายข้าวจี่นะเป็นเมนูที่ยอดฮิตเอาข้าวจี่อันนึงอันเท่าไหร่ครับ อันละ แปดพัน นะถ้าเป็นเงินไทยนี้ประมาณกี่บาทยี่สิบบาทนะเนี่ยฮะเป็นข้าวจี่นะหรือว่าขนมปังฝรั่งเศสนะแท่งยาวๆแบบนี้แหละฮะด้านในนะครับสอดไส้หมูหยองหมูยอนะแล้วก็ราดน้ำซอสน่ากินมากๆแล้วอันหนึ่งประมาณยี่สิบบาทนะครับอันใหญ่กินได้สองคนนี่คือจุกไปทั้งวันเลยฮะเดี๋ยวมาชิมกันดูฮะ ขอบคุณครับ เข้มข้นซอสมากๆนะทุกคนอร่อยมากนะลองมาชิมดูเดี๋ยวกินเสร็จนะเดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวห้างนะชื่อว่าห้างปาร์คสันนะห้างในเวียงจันทร์แห่งนี้นะครับมาดูว่าจะเป็นยังไงนะมาเที่ยวห้างเวียงจันทร์ดีกว่า
ล้านบาทครับ
ขอบใจเด้อ อ่าครับตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ในห้างปาร์คสันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตรงนี้ย่านใจกลางเมืองนะฮะฝั่งตรงข้ามห้างปาร์คสันก็จะมีเวียงจันทร์เซ็นเตอร์นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งห้างนะครับซึ่งห้างอันนี้ใหญ่โตมากๆนะแต่เหมือนกับว่าชั้นสองชั้นสามชั้นสี่นะฮะก็ยังไม่ได้เปิดให้บริการนะครับคนยังไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะอาจจะเป็นเพราะว่าเวียงจันทร์เนี่ยเขาเพิ่งจะเปิดประเทศได้ไม่นานนะให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามานะครับ ว้าว อ่ะทุกคนนะเจอเป้าหมายที่เราตามหาแล้วนะนั่นคือนี่เลยฮะขนมปังฟาร์มเฮาส์นะฮะที่ลาวก็มีขายนะครับทุกคนและที่สำคัญขายดีมากๆนะเมื่อวานตอนเย็นนะฮะทางฟาร์มเฮาส์เขาส่งรูปมาให้เราดูคือเต็ม shelf นะเนี่ยครับมาวันนี้นะตอนช่วงบ่ายคืนเนี่ยฮะเกลี้ยงแล้วนะของเขาเนี่ยมีให้เลือกหลากหลายชนิดหลากหลายรสชาติเลยนะที่เราจะหยิบมาไว้เป็นเสบียงนะก็อันนี้เลยฮะขนมปังแถวแดงนะครับ original เลยปกติเนี่ยมีแถวยาวด้วยนะฮะแต่ว่าวันนี้หมดนะเราเอาอันนี้ฮะแถวสั้นก็พอนะกินกับแฟนนะครับแล้วก็อันนี้นะบัตเตอร์สกอตกินเฉยๆกินเปล่าๆก็อร่อยนะฮะมีให้เลือกหลากหลายชนิดหลากหลายรสชาติและที่สำคัญหอมกรุ่นจากเตาทุกๆวันเลยนะฮะแล้วเพื่อให้เข้ากับยุคดิจิทัลนะฮะแถวแดงอันนี้แหละครับเขามีเปลี่ยนซองใหม่นะครับมีอวตารนะครับเป็นน้องคูมินะฮะอนิเมะจากญี่ปุ่นนะครับเข้ามาเติมความสดใหม่แห่งยุคดิจิทัลด้วยนะไปหาซื้อกันได้นะครับที่เซเว่นร้านค้าทั่วไปบิ๊กซีก็มีหรือว่าถ้าหากจะไม่อยากออกจากบ้านนะครับก็สั่งออนไลน์นะ add ไลน์ไปได้เลยที่ ไลน์ แอดฟาร์มเฮาส์ไทยนะครับหรือที่เว็บไซต์ก็มีนะขึ้นไว้ให้ด้านข้างนี้นะอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราหยิบฟาร์มเฮาส์นะครับแล้วก็ไปจ่ายตังค์นะไว้เป็นเสบียงนะครับพาไปฝากหวานใจด้วยนี่ฮะของเขาดีจริงๆขนาดที่ลาวยังมีขายนะทุกคน อ่ะได้มาแล้วนะขนมปังสองห่อนะฮะกับกาแฟสองกระป๋องทั้งหมดนี้ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะอ่ะไปดูสถานที่ท่องเที่ยวกันต่อฮะ โอ้โหทุกคนนี่คือแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของนครหลวงเวียงจันทร์นะฮะนั่นก็คือองค์พระธาตุหลวงนะฮะซึ่งตอนนี้นะครับทุกคนห้าโมงเย็นองค์พระธาตุปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแต่บอลเนี่ยเคยมาที่นี่ สองถึงสาม ครั้งแล้วนะข้างในเนี่ยสวยงามมากๆนะด้วยองค์พระธาตุนะครับองค์ใหญ่สีเหลืองทองอายุกว่าสี่ร้อยปีเลยนะฮะฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะฮะแล้วก็ด้านบนยอดเนี่ยทรงดอกบัวตูมนะครับแล้วก็มีองค์พระธาตุบริวารอีกสิบ สิบองค์เลยนะฮะที่ลายล้อมอยู่นะฮะอยู่ภายใต้กำแพงสี่เหลี่ยมนะครับถ้าหากใครมาที่นครหลวงเวียงจันทร์แนะนำให้มาไหว้สักการะนะฮะองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำคู่บ้านคู่เมืองของประเทศลาวนะแต่ไม่เป็นไรฮะเรายังมีอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้ๆกันนะนั่นก็คือประตูชัยนั่นเองนะห่างจากนี้ไม่ไกลไปฮะไปดูที่ประตูชัยกันดีกว่าตามมันมาเลยก็มาถึงแล้วนะฮะทุกคนประตูชัยนะฮะอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของนครหลวงเวียงจันทร์นะใจกลางเมืองนะฮะจะปั่นจักรยานมาก็ได้หรือว่าขี่รถจักรมาแบบนี้ฮะก็เสียค่าฝากรถนะฮะ สามพัน กีบประมาณหกบาทเท่านั้นนะเนี่ยครับบริเวณนี้ก็จะมีของกินนะฮะแล้วก็มีช่างภาพด้วยนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันดีกว่าฮะ โอ้โหทุกคนหกโมงเย็นแล้วนะน้ำพุถูกเปิดมาร่ายรำนะครับต้อนรับนักท่องเที่ยวนะที่มาเยือนประตูชัยแห่งนี้นะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะที่เป็นประวัติศาสตร์นะครับคู่กับประเทศลาวนะด้วยประตูชัยที่ใหญ่มากนะครับประตูถึงสี่ทิศนะครับสร้างมาในช่วงสมัยปี สองพันห้าร้อย นะฮะในยุคที่ฝรั่งเศสนะครับมาปกครองประเทศลาวนะดังนั้นนะฮะก็จะมีเอกลักษณ์นะครับวัฒนธรรมคล้ายกับประตูชองอาลิเซ่นะครับของประเทศฝรั่งเศสแต่ไม่ทันสร้างเสร็จนะครับลาวเนี่ยเอาชนะนะครับประกาศอิสรภาพนะครับประตูชัยก็เลยถูกสร้างต่อนะครับโดยรัฐบาลลาวเพื่อเป็นเกียรติให้กับเหล่าทหารกล้านะดังนั้นลวดลายศิลปะต่างๆนะครับก็จะเป็นแบบล้านช้างนะฮะเป็นวัฒนธรรมของประเทศลาวเลยทีเดียวนะจะเห็นทั้งหนุมานกินรีนะครับแล้วก็ลวดลายต่างๆที่สวยงามด้านบนเนี่ยสามารถขึ้นไปดูวิวได้ทั้งหมด สามร้อยหกสิบองศานะสวยงดงามมากแต่ช่วงนี้เขาปิดนะฮะเอาเป็นว่าถ้ามาโอกาสหน้านะครับลองขึ้นไปดูข้างบนเนี่ยสวยงามแน่นอนแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปหาหวานใจก่อนนะไม่รู้ตอนนี้อาการนางเป็นยังไงบ้างนะดีขึ้นบ้างน้อยแค่ไหนหรือยังอ่ะไปฮะบ๊ายบายประตูชัยโอกาสหน้ามาอีกแน่นอน เย้ <laughs> เป็นไงบ้างดีขึ้นไหม ฮะ <laughs> ยังไม่ดีขึ้นเลยเหรอ นี่ลุงซื้อขนมปังฟาร์มเฮาส์มาฝากด้วย <laughs> แล้วก็ยาอ่ะเลือกเอาว่าจะกินแบบไหน โอ้น่าเอ็นดูอ่ะ <laughs> เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ดีขึ้นเดี๋ยวพาไปถ่ายรูปนะเออแต่ว่าพรุ่งนี้เราต้องกลับแล้ว อ่ะก็ตามนี้นะครับทุกคนเดี๋ยว อ่าวันนี้ก็จริงๆมันมีตลาดริมแม่น้ำโขงนะฮะแต่ว่าอ่าขอพาไปดูพรุ่งนี้แล้วกันมันยังไม่แน่ใจนะเพราะว่าตอนนี้เอาให้หวานใจเรา <laughs> หายป่วยก่อนแล้วกันนะแค่นี้นะเจอกันอีกทีพรุ่งนี้เอาไว้มาอัปเดตอาการขนมจีนบ๊ายบาย ราตรีสวัสดิ์ยังซึมๆอยู่นะฮะก็ยังไม่ค่อยหายป่วยเท่าไหร่นะฮะก็รีบกลับไทยนะครับจะได้พาไปหาหมอนะฮะก็แต่ว่าก่อนจะเดินทางกลับนะครับก็ต้องเติมพลังนะฮะมื้อเช้านะด้วยขนมปังฟาร์มเฮาส์นะก็นี่ครับวันนี้เรามีฟาร์มเฮาส์นะครับขนมปังบัตเตอร์สกอตนะฮะแล้วก็เป็นขนมปังแผ่นนะครับทั่วไปเลยนะซึ่งอันนี้นะฮะกินเปล่าๆก็อร่อยนะฮะแล้วก็อันนี้นะครับเรามีตัวช่วยนะครับเป็นนมข้นหวานเพิ่มความอร่อยนะเติมพลังก่อนแล้วก็ออกไปลุยกันอ่ากลับแล้วครับผมนี่เช็คเอาท์นะฮะ <laughs> เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวแวะมาใหม่ <laughs> อ่ะจากนี้ไปนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปขึ้นรถนะครับที่ตลาดเช้านะยังไม่รู้เลยนะว่ารถกี่โมงอะไรยังไงนะฮะที่จะกลับไปด่านนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะ เราเอากระเป๋าขึ้นเดี๋ยว อ่ะครับทุกคนนะตอนนี้ก็ขึ้นมาบนรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็
บ้านเรา
<laughs> ตามนั้นครับทุกคนถ้าหากใครมานะสามารถขึ้นรถนะครับจากที่ตลาดเช้านะฮะมีอยู่สี่รอบตั้งแต่รอบเช้านะครับรอบสิบโมงรอบบ่ายสามครึ่งนะแล้วช่วงเย็นนะฮะค่ารถก็ประมาณหกสิบบาทนะตามนั้นนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ฝั่งไทยนะฮะจบทริปแล้ว นี่ครับทุกคนมีฟาร์มเฮาส์นะลองท้องได้ทุกที่ทุกเวลานะบ้านแล้ว
ทำไมมีคนบอกว่าให้ลุงชอบโกนหนวดที่ลุงไม่โกนหนวดก็คือ
โอ้ย โอ้ย แล้วดึงเจ็บอ่ะครับทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาเหยียบแผ่นดินไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นไงตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นเหมือน
อ่ะ
เหมือนได้มาบ้านตัวเองเลย
เออเนี่ยครั้งแรกของขนมจีนนะที่ได้ออกไปเดินทางนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะครับขนมปังฟาร์มเฮาส์นะที่เข้ามาช่วยสนับสนุนนะเติมพลังให้กับพวกเรานะฮะสดใหม่นะครับแล้วก็หอมกรุ่นจากเตาทุกๆวันเลยไว้รอดูนะฮะว่าคลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวไหนบ้างสำหรับคลิปนี้อย่าลืมนะออกไปใช้ชีวิตให้เต็มที่ใช้ชีวิตให้อิสระไปฮะลุย